กลับมาช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ กับช่วงของ Pro Shop ของ Club สิบแปด ค่ะ
ครับผมก็ช่วงสุดท้ายเนี่ยเป็นช่วง Pro Shop นะครับโปรแจ๊บก็จะพาไป รู้จักนะครับกับสิ่งที่นักกอล์ฟเนี่ยมักจะมองข้ามกันนะครับแต่ว่า
ค่ะ อืม
ผมยังไม่บอกว่าเป็นอะไรแต่ว่าเป็นสิ่งที่นักกอล์ฟเนี่ยมองข้ามกัน
เหรอฮะ ค่ะ
บ่อยๆ แล้วก็เยอะมากเลยครับ ไปชมเลยครับ
ค่ะ
ท่านผู้ชมครับช่วง Pro Shop ของรายการเราในวันนี้ครับผมอยู่ที่ร้าน Second Golf นะครับที่เมืองทองนะครับวันนี้เราจะคุยถึงเรื่อง grip ครับแล้วบุคคลที่จะมาให้ความให้ความรู้กับเราในเรื่องนี้ก็คือคุณพีรพัฒน์จักรไพศาลหรือว่าคุณฉางครับสวัสดีครับคุณฉางครับ
สวัสดีครับโปรแจ๊บ
เรื่อง grip เป็นอะไรที่หลายคนมองข้าม
ครับ
นะครับแล้วแล้วอย่างที่เราได้คุยกันเนี่ย คุณฉางบอกว่าบางครั้งเนี่ยคนเรามักจะไปสนใจเรื่องเปลี่ยนก้านเปลี่ยนหัวอะไรก่อนเนี่ยบางครั้ง grip ไม่ค่อยสนใจ
ใช่ครับ
ส่วนใหญ่คนเอาเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยคนที่มีความเปลี่ยน grip สม่ำเสมอ มี grip ที่เหมาะสมอยู่บนบนไม้กอล์ฟเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์
ไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับจากการ research ของ
ยี่สิบเองเหรอ
Golf Pride เนี่ยนะครับในเมืองไทยไม่ถึง
โอ้โห
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
ประมาณหนึ่งในห้าเท่านั้นเอง
ครับผม
หมายความว่าอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ กำลังใช้ไม้กอล์ฟที่ grip ไม่เหมาะสมอยู่
ใช่ครับอาจจะเป็น grip ใหญ่เกินไป grip เล็กเกินไปหรือว่า
ครับ
grip ที่เก่าเกินไปนะครับ
อืม เอาเริ่มที่เก่าเกินไปก่อน เก่าเกินไปมีผลยังไงบ้างครับช้าง
อ่าอย่างแรกเลยเนี่ยนะครับอ่าโปรแจ๊บ grip เนี่ยมันเป็นส่วนเดียวที่ติดกับร่างกายนักกอล์ฟ
ครับ
นะครับแล้วก็เป็นส่วนที่ถ่ายทอดพลังงานจากร่างกายลงสู่ไม้กอล์ฟ
อืม ครับ
นะครับถ้าสมมุติว่าเราจับ grip ที่กระชับนะครับไม่มีการลื่นพลิกไปพลิกมาเนี่ย
อืม
การถ่ายทอดพลังงานจากวงสวิงของเราสู่ลูกกอล์ฟเนี่ยก็ทำได้อย่างเต็มที่
อืม
แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราใช้ grip ที่เก่าเกินไปนะครับ grip เนี่ยมันจะมีอาอายุของมันคือแค่หนึ่งปีหรือว่าสี่สิบรอบการเล่น
ครับ อืม
นะครับถ้าเก่าเกินกว่านี้เนี่ยจะเริ่มแข็งนะครับแล้วก็ลื่น
เริ่มจับไม่ค่อยอยู่
ครับ ใช่ครับเวลาเราสวิงขึ้นไปแล้วสวิงลงมาเนี่ยมันเร็วมากนะครับถ้ามีการสลิปอะไรนิดหน่อยเนี่ยมันก็ทำให้อ่าลูกปะทะหน้าไม้ไม่เต็มที่แล้วครับ
อืม อืม ก็เกิดความผิดพลาดในวงสวิงเกิดผิดพลาดในช็อตเกิดขึ้นบางครั้งเราก็นึกว่าวงเราเป็นอะไรแต่จริงๆแล้วสาเหตุมาจาก
ครับ
grip นี่เอง
ใช่ครับ
นะครับแล้วถ้าเกิดว่า อย่างที่อย่างที่คุณฉางบอกเมื่อกี้ว่าหนึ่งปีหรือว่าสี่สิบรอบสมมุติว่าคนหนึ่งเนี่ย ไม่ค่อยได้เล่นไม่ค่อยได้ออกรอบไม่ค่อยได้ซ้อมเนี่ยเขาเขาจะมีเกณฑ์มาตรฐานในการเปลี่ยน grip บ่อยแค่ไหนดี
ครับก็อ่าคือ grip เนี่ยนะครับส่วนมากเนี่ยแทบจะ
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือวัสดุเป็นยาง
อืม
นะครับซึ่งยางเนี่ยอายุการใช้งานก็จะมีจำกัดนะครับเพราะฉะนั้นถ้านักกอล์ฟที่เกินหนึ่งปีไปแล้วนะครับหรือจะเป็นปีครึ่ง
อืม ครับ ครับ
นะครับลองเอาเล็บกดลงไปที่ grip นะครับถ้ากดแล้วมัน
อืม
อ่าคืนตัวกลับมาปกตินะครับก็ยังพอใช้ได้
ครับ อืม
นะครับแต่ถ้ากดลงไปแล้วมันแตกหรือว่ายุบลงไปแล้วคืนตัวช้าเนี่ยเพราะอันนั้นควรจะเปลี่ยนแล้วครับ
ถึงเวลาต้องเปลี่ยนแล้วแต่ถ้าเกิดว่าคนที่เล่นบ่อยซ้อมบ่อยอาจจะต้องเปลี่ยนถี่กว่านั้นหรือเปล่าฮะ
ครับ แน่นอนครับอย่างโปรในทัวร์เนี่ยนะครับเปลี่ยนกันแทบจะทุกทัวร์นาเมนต์เลย
ครับ อืม
นะครับ
คราวนี้เราพูดถึง grip grip ที่เก่าเกินไปแล้วเราพูดถึงบางคนอาจจะไม่เก่า
ครับ ครับ
grip อาจจะยังมาอยู่แต่ไม่เหมาะสม
ครับ
เช่นหนักไปบ้างเบาไปบ้างใหญ่ไปบ้างเล็กไปบ้าง
ครับ ครับ
แต่ละอย่างดูยังไงสมมุติว่าเอาเริ่มที่สมมุติว่าคนที่จับ grip ใหญ่เกินไปมี
ครับ
ฉางมีวิธีสังเกตยังไง
ครับใหญ่เกินไปเนี่ยนะครับโปรแจ๊บ
ครับ
เวลาเราวางลงไปในอุ้งมือแล้วเนี่ยนะครับ
อืม
ตรงปลายของอ่านิ้วกลางนะครับผมจะต้องทิ่มตรงที่อุ้งตรงนิ้วโป้งพอดีนะครับคือไม่จิ้มมากเกินไปนะครับหรือไม่คลายมากเกินไปถ้าจิ้มมากเกินไปเนี่ยคือ
ครับ อืม ครับ
grip เล็กนะครับถ้าคลายเกินไปคือ grip ใหญ่เกิน
อืม
นะครับอันนี้คือคร่าวๆแล้วอีกอย่างหนึ่งคือเป็นเรื่องของ feeling ของเขา
ครับ
นะครับ feeling ของนักกอล์ฟบางคนมือใหญ่จริงแต่ชอบ grip เล็ก
อืม
บางคนอ่ามือเล็กแต่ชอบ grip ที่ใหญ่หน่อยเพราะรู้สึกกระชับกว่านะครับ
ดังนั้นก็คล้ายๆกับว่ามีวิธีวัดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่มีหลักสูตรตายตัวว่ามือขนาดเท่านี้ต้องใช้
ครับ
grip เท่าไหร่ขึ้นอยู่กับ feeling ของเขาด้วย
ใช่ครับผมครับวิธีวัดมีครับเราจะวัดความยาวข้อมือทั้งหมดความยาวมือทั้งหมดแล้วก็ความยาวนิ้วที่ยาวที่สุดนะครับแล้วไปเทียบกับตารางแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นต้องให้นักกอล์ฟจับเองด้วยว่าชอบประมาณไหน
ครับ อืม ครับ
ครับ
คราวนี้เรารู้ท่านผู้ชมครับเรารู้เรื่องถึงเรื่องขนาดนะครับว่ามีความสำคัญต่อวงสวิงแล้วก็การแล้วก็ feeling ของการสวิงคราวนี้น้ำหนักล่ะครับคุณฉางครับน้ำหนักของ grip นั้นมีผลมากน้อยแค่ไหนครับ
ครับจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ grip ที่มาจากโรงงานเนี่ยส่วนใหญ่จะถูกเซตน้ำหนักไว้เรียบร้อยแล้วนะครับคือน้ำหนักจะมีผลต่อ
ครับ
swing weight หรือ balance ของไม้กอล์ฟนะครับซึ่งถ้าเป็นไม้กอล์ฟเดิมๆเนี่ยเราอาจจะไม่ต้องทำอะไร
อืม ครับ
แต่เมื่อเรากลับมาเปลี่ยน grip รอบใหม่เนี่ยเราต้องคำนึงถึงน้ำหนักเพราะ grip แต่ละตัวเนี่ยนะครับน้ำหนักจะมีไม่เท่ากัน
อืม อืม ครับ
ถ้าโปรแจ๊บใช้ grip ที่เบากว่าน้ำหนัก grip เดิม swing weight จะเพิ่มนะครับทำให้ก้านทำงานมากขึ้นนะครับถ้าใช้
อืม
grip เบาก้านก็ทำงานน้อยลง
ครับ
นะครับถ้าเราต้องการให้เหมือนเดิมก็ควรใช้ grip น้ำหนักเท่าเดิมแต่ว่าถ้าเราต้องการปรับเปลี่ยนการทำงานของก้านก็ใช่ครับก็สามารถเปลี่ยนที่
อืม ให้มีความเปลี่ยนแปลงหน่อย
grip ได้เหมือนกัน
โอ้นี่เปลี่ยน grip เล็กๆน้อยๆเนี่ยบางครั้งท่านผู้ชมอาจจะนึกว่าเป็นแค่วัสดุยึดติดกับมือจริงๆแล้วมีบทบาทต่อวงสวิงมากเหลือเกินนะครับคราวนี้ด้านหน้าเราครับคุณฉางเรามี grip หลายประเภทเลยนะครับ
ครับ
ทั้งแบบเป็นยางแบบเป็นผ้าใบแบบเป็น
ครับ
ลักษณะคล้ายกับเป็นอย่างนี้แรปนะครับแต่ละอย่างมีความโดดเด่นยังไงบ้างไหนคุณฉาง
แรป ครับ ครับ
เอาเป็นประเภทมีประเภทอะไรบ้างครับ
ครับ grip เนี่ยนะครับถ้าแบ่งเราแบ่งเป็นสองประเภทหลักนะครับประเภทแรกคือเป็น
ครับ
grip ที่เป็นยาง ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับคือทั้งชิ้นเนี่ยจะเป็นยาง
ครับ
นะครับพวก grip พวกนี้เนี่ยคุณสมบัติคือจะนุ่มนุ่มมือนะครับอย่างนี้ครับจะจะนุ่มนะครับแล้วก็จับแล้วจะ
อืม ครับ
absorb แรงได้ดี
อืม
นะครับผมกับอีกประเภทหนึ่งจะเป็น grip ที่เป็นผ้าใบนะครับคือเป็นเนื้อยางเหมือนกันแต่ว่าจะมีเส้นที่เป็นผ้าใบ
ครับ อืมครับ อ่าฮะ
grip ประเภทนี้เนี่ยให้ความโดดเด่นในเรื่องของ texture ที่จะค่อนข้างเหนียวนะครับเวลาที่มือเราลื่นเหงื่อออกหรือว่าโดนน้ำเนี่ยพวกนี้จะไม่ค่อยสลิปนะครับ
อืม อืม
หรือว่าอีกเป็น ประเภทที่เป็นไฮบริดก็มีนะครับคือ
ผสมกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับด้านบนเป็นคอร์ดด้านล่างเป็นยางธรรมดา
อืม อืม
นะครับ
แล้วแต่ละอย่างเนี่ยอายุการใช้งานเท่ากันไหมครับช่างครับ
ใกล้เคียงกันครับก็คือประมาณหนึ่งปีครับผมครับ
ประมาณหนึ่งปีเหมือนกัน นะครับแล้วคลิปลักษณะแบบพวกอย่างนี้แหละครับอันนี้ตอนนี้ผมเดี๋ยวนี้เริ่มเห็นมีความนิยมมากขึ้นนะครับคลิปแบบนี้ครับ
ครับ ครับ ใช่ครับอ่า grip ตัวนี้ของ Golf Pride เนี่ยนะครับชัวร์แรป
อ่า
สอง จีนะครับผมอ่าลักษณะดูแล้วมันจะเหมือนกับว่ามันค่อนข้างเงาวาว
ครับ ครับ
นะครับแต่เมื่อลองจับดูแล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะเหนียวมากบางคนรู้สึกว่ามันเงาเอ๊ะเหมือนจะลื่นนะครับแต่ว่าถ้าลองจับโปรแจ๊บลองสัมผัสดูนะครับแต่ชื้นนิดหน่อยเนี่ยจะรู้สึกว่ามันเหนียวมาก
ผมรู้สึกผมรู้สึกว่าเหนียวนะ
ใช่ครับแล้ว grip ประเภท wrap ประเภทนี้เนี่ยนะครับคือเขาใช้วิธีการฉีดเข้าลูกเพราะฉะนั้นมันจะไม่มีสันด้านหน้าด้านหลังจะค่อนข้างกลมนะครับผม
อืมตอนนี้คุณฉางผมเคยจับไม้กอล์ฟมาบางอันเนี่ยบางกริปบางตัวเนี่ยบางตัวรู้สึกเหมือนมีสัน
ครับ
ในขณะที่บางตัวเนี่ยไม่มี
ครับ
มันมีความแตกต่างกันยังไง
ครับอันนี้เป็นเรื่องของการออกแบบของ grip นะครับเขาบอกว่า
อืม
grip บางรุ่นเนี่ยจะเป็นมีสันนะครับวิธีดู
ครับ
grip มีสันเนี่ยถ้าเป็น grip ที่ยังไม่ได้ใส่เนี่ยเราอาจจะไม่รู้
คือวางนี่ดูไม่ออกใช่ไหมฮะ
นะครับ วางดูไม่ออกครับจนกว่าเราจะใส่เข้าไปสันถึงจะนูนออกมานิดนึงวิธีดูง่ายๆก็คือเราจะดูรหัส
อ่า อืมครับครับ ครับ
ด้านหลังนะครับถ้าลงท้ายด้วย
ครับ
X เนี่ยคือมีสันถ้าเป็น R คือ
อืม อืม
grip กลม
อืม
นะครับอย่าง grip มีสันตัวนี้เนี่ยนะครับประโยชน์ของ grip มีสันเนี่ยคือเวลาโปรแจ๊บวางลงไปแล้วเนี่ยมันกระชับที่อุ้งมือ
อืม ครับ
นะครับกระชับเข้าร่องนิ้วพอดี
อืม
นะครับแต่ว่าเฉพาะนักกอล์ฟบางท่านก็อาจจะไม่ชอบเพราะรู้สึกว่ามันเจ็บ
อืม อืมบางคนจะรู้สึกว่าเหมือนแบบมีเหมือนกับมีอะไรยื่นออกมาทำให้
นะครับ ใช่ครับ
อ่าฝ่ามือนั้นระคายเคือง
แล้วก็แต่มีจุดหนึ่งที่ต้องระวังคือไม้กอล์ฟสมัยใหม่ที่สามารถถอดหัวแล้วหมุนก้านเพื่อปรับมุมได้เนี่ย
อ่าอ่า
จะไม่สามารถใช้ grip มีสันได้เพราะว่า grip สันมันจะหมุนไปรอบเมื่อเราหมุนก้าน
โอ้โหอาจจะสับสนได้เหมือนกัน
ครับ ครับผมครับ
นะครับคราวนี้ เมื่อกี้ เมื่อกี้ท่านผู้ชมครับตอนตอนที่ก่อนรายการเริ่มขึ้นเนี่ยคุณฉางให้ผมดูคลิปสามตัวนี้เนี่ยผมมองยังไงก็เท่ากัน
ครับ
แต่คุณฉางบอกว่าปรากฏว่าพอใส่ก้านแล้วอาจจะไม่เท่าเท่ากันก็ได้
ครับ
เพราะอะไรฮะ
grip รุ่นรุ่นเดียวกันเนี่ยนะครับก็มีหลายขนาดนะครับคือเราดูเอาไซส์เนี่ยเหมือนจะเท่ากันนะครับแต่เขาออกแบบมาเพราะว่าก้านไม้กอล์ฟเนี่ยครับ
ครับ อืม ครับ อืม
มีหลายขนาดเหมือนกัน
ครับ
นะครับก้านไม้กอล์ฟที่เล็กเราก็ต้องไปใส่กับ grip ที่เบอร์เล็กนะครับก้านไม้กอล์ฟที่ใหญ่ขึ้นก็ต้องไปใส่
อืม
grip ที่เบอร์ใหญ่คือเบอร์หกสิบสองก้านเล็กก็ใส่เบอร์ห้าสิบแปด
ครับ
ประมาณนี้นะครับเพื่อให้ได้ผลลัพธ์คือใส่เข้าไปแล้วเอาไซส์เนี่ยมันเท่ากันนะครับ
คือบางคนเนี่ยพอไปจับกริปมาแล้วลองจับดูแล้วบอกว่าเฮ้ยขนาดนี้ใช้ได้ยังไม่ได้ใช่ไหม
ครับยังไม่ได้ครับต้องใส่ก้านก่อนถึงจะรู้ครับ
ต้องใส่ก้านก่อน เพราะบางคนเนี่ยเห็นอย่างนี้ใช้ได้ใช้ได้แต่พอใส่มาจริงอ้าวทำไมผมบอกว่าจะเอาเท่านี้ทำไมมันถึงใหญ่ขึ้นเพราะว่าอย่างนี้นี่เองใช่ไหมครับก็ก็ต้องก็ต้องตรวจสอบให้ดีนะครับแล้วถ้าไม่เท่ากันจริงๆในชุดเหล็กของเราหรือชุด
ครับ ครับผม ครับ
driver เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ครับอย่างแรกเลยคือขนาดไม่เท่ากันแน่นอนนะครับบางทีเราเหล็กมันไล่มาดีๆแต่ว่าเหล็กห้าเนี่ยอาจจะใหญ่กว่าเพื่อนหรือเล็กกว่าเพื่อนนะครับก็ตีได้ไม่เหมือนกันนะครับ
อ่า อืม คือก็กลายเป็นงงไปเลยใช่ไหม
ครับ
ช็อตที่ออกมาอาจจะกลายเป็นผิดเพี้ยนไปเราก็นึกว่าวงสวิงเราเพี้ยนอะไรทำไมตีเหล็กห้าไม่ได้ที่แท้เกิดจาก
ครับ ครับ ครับ
grip
ใช่ครับผมครับ
ก็คือก็ต้องดูดีๆนะครับ ต้องดูอย่างที่คุณฉางแนะนำก็คือดูที่ตัวรหัสด้านหลัง
รหัสด้านหลังครับ ห้าสิบแปด หกสิบ หกสอง
อืม
นะครับ แล้ว R หรือ X นะครับ
แล้วเวลาลองจับดูก็ต้องจับแบบ grip แบบที่สวมมาแล้ว
ใช่แล้วครับ
นะครับ นี่เราพูดกันมากแล้วครับท่านผู้ชมครับ เกี่ยวกับเรื่องของ grip ไม้นะครับ ทั้ง driver แล้วก็เหล็ก
ครับ
พัตเตอร์ล่ะ
ครับ
ความถี่เอาเรื่องแรกก่อน ความถี่ในการที่ควรจะเปลี่ยนนะบ่อยแค่ไหนเท่าไม้ไม้อื่นหรือเปล่า
ครับ ครับ คือพัตเตอร์เนี่ยนะครับ เนื่องจากว่าเราไม่ได้สวิงด้วยความเร็วสูงนะครับผม
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องของพัตเตอร์เนี่ย grip ก็ค่อนข้างใช้ได้ยาว
อ่า
นะครับ ถามว่าถี่นานขนาดไหนที่จริงไม่มีกฎตายตัว
ครับ
นะครับ เอาเป็นว่าถ้ารู้สึกว่ามันเริ่มแข็ง รู้สึกว่ามันเริ่มลื่น จนพัตไม่ไหวเนี่ยค่อยเปลี่ยนก็ได้นะครับ
อืม หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ grip พัตเตอร์นะครับ
ใช่ครับ
ก็จะมีอยู่เรียกว่าหลายแบบทีเดียวนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ เราก็พอจะทราบความจำเป็นของเรื่อง grip นะครับ ว่ามีความ เรียกว่าถี่มากน้อยแค่ไหนที่จะเปลี่ยนนะครับ แล้วก็เลือก grip ให้เหมาะสมทั้งน้ำหนักแล้วก็เรื่องของขนาด แล้วก็เรื่องของวัสดุที่ใช้ทำนั้น เรียกว่ามีส่วนช่วยในเกมการเล่นของคุณเยอะเลยท่านผู้ชมครับ เวลาเรานึกถึง grip วิธียี่ห้อแรกที่เราต้องนึกถึงก็คือ Golf Pride
ครับผมครับ
นะครับ แล้ว Golf Pride เนี่ยคุณฉางมีความทำไมถึงมีความเชื่อมั่นถึง Golf Pride มากที่สุดเพราะอะไร
ครับ Golf Pride เนี่ยนะครับเป็นแบรนด์ grip อันดับหนึ่งของโลกนะครับผมยอดขายเนี่ยเกินครึ่งเลยนะครับแล้วก็ด้วยของเรื่องของคุณภาพนะครับความทนทานแล้วก็ความหลากหลายของ
ครับ อืม
grip ทั้งเรื่องขนาดน้ำหนักแล้วก็เรื่องสีสันนะครับรูปแบบต่างๆเนี่ยมีเยอะที่สุด
ครับ
มีให้เลือกเยอะที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นก็มั่นใจได้ในคุณภาพนะครับผม
อืม ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมหลายคนนะครับ ที่กำลังดูรายการเราอยู่ในขณะนี้ อาจจะเริ่มไปหยิบไม้กอล์ฟมาดูแล้วว่า grip
เก่าหรือยังครับ
ใช้ได้หรือเปล่า แล้วถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมเหล่านั้นอยากจะเปลี่ยน grip Golf Pride ขึ้นมาทำยังไงได้บ้างติดต่อยังไงครับ
ครับก็ที่ สอง เอ็น ดี Golf ทั้งสองสาขานะครับเมืองทองธานี
ครับ ทั้งที่เมืองทองแล้วก็ธนิยะใช่ไหมครับ
ครับผมใช่ครับสามารถใช้บริการเปลี่ยนได้เลยนะครับหรือตาม
ครับ อ่า
dealer ของผมนะครับร้านไม้กอล์ฟทั่วประเทศนะครับก็สามารถที่จะพอหาได้นะครับแล้วก็ภายในสิ้นปีนี้เนี่ยเรามีแผนที่จะ
ครับ อืม
renovate ร้านไม้กอล์ฟทุกร้านนะครับให้มี
ครับ
stand ของ Golf Pride นะครับเพื่อที่ว่านักกอล์ฟจะได้หาเปลี่ยนกันได้ง่ายขึ้นนะครับผม
เรื่อง grip เป็นเรื่องรายละเอียดนะครับ ต้องมีทั้งการชั่งน้ำหนักแล้วก็การวัดขนาดนะครับ ดังนั้นก็ควรจะไปร้านที่มีความมาตรฐาน มีอุปกรณ์ค่อนข้างพร้อม
ครับ
บางครั้งหลายคนนึกว่าเปลี่ยน grip เรื่องไม่เห็นเรื่องอะไร ไปร้านที่ไม่ได้มาตรฐาน ปรากฏว่าใส่เหล็กมาแต่ละชุดเนี่ย grip ไม่เท่ากันบ้าง น้ำหนักไม่เท่ากันบ้าง
ครับ
swing weight ผิดเพี้ยน เกมการเล่นก็เล่นเล่นเท่าไหร่ก็ยิ่งไม่ดีเท่าไหร่นะครับคราวนี้ถ้าเกิดว่าบางคนเนี่ยเขาไม่สะดวกที่จะมาร้านอย่างไม่ว่าจะเป็นร้านทั้งทั้ง
ครับ
สอง เอ็น ดี Golf ทั้งสองสาขา
ครับ
แล้วก็ร้านโปรช็อปร้านอื่นเนี่ย มีวิธีที่จะให้นักกอล์ฟเหล่านั้นมี grip ที่เหมาะสมใช้ได้ไหมคุณฉาง
ครับผม grip Golf Pride เนี่ยนะครับที่จริงเราสามารถเปลี่ยนด้วยตัวเองได้ไม่ยากนะครับผม
ครับ อืม
สอง เอ็น ดี Golf เนี่ยมีชุดเป็นชุด kit ขายนะครับแพ็คสิบชิ้นนะครับรวมถึงพวกน้ำยานะครับพวกเทปมาตรฐาน
อืม อืม
นะครับรวมทั้งยาง clamp นะครับให้สามารถกลับไปทำเองได้เลยนะครับผม
คือเปลี่ยนเองได้เลย
เปลี่ยนได้ครับ
โอ้นี่ก็จะสะดวกมากเลย
ครับ
นะครับ นั่นแหละครับ นี่ก็คือเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ กับเรื่อง grip ของไม้กอล์ฟนะครับ ต้องขอขอบคุณคุณพีรพัฒน์จากไพศาลมากหรือคุณฉางครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณโปรแจ๊บครับ
ครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
นี่ก็คือช่วงโปรช็อปของรายการเราในวันนี้ครับ
เป็นคำแนะนำที่ดีมากเลยเพราะว่าอย่างแชร์เองเอะอะก็เปลี่ยน grip ค่ะ
อืม ครับ อืม
มองข้ามไปไง
มองข้าม
อืม
คือ grip มันดูจากภายนอกเนี่ยดูไม่รู้หรอกก็เหมือนเหมือนกันนะครับอาจจะต่างกันแค่ที่สี
ค่ะ
แต่ใครจะรู้หรอว่า
ค่ะ
grip เนี่ยมีน้ำหนักที่ต่างกันหลายแบบมากมายนะครับแล้วก็นักกอล์ฟเนี่ยที่มี
ค่ะ อืม
ไม้อย่างนี้มีเหล็กอย่างนี้ต้องใช้ grip แบบไหนเนี่ยสำคัญนะครับ
ใช่
อืม
ซึ่งคุณผู้ชมที่สนใจไปติดตามหรือว่าติดต่อได้ทาง Second Golf นะคะถ้าบอกว่าดูรายการเรา
อืม
Club eighteen มีส่วนลดด้วย
ครับ อ่าใช่นะครับก็ติดต่อไปที่เบอร์ที่ขึ้นข้างล่างนี้นะครับถ้าเกิดว่าบอกว่ามาจากรายการ
ค่ะ
Club เอททีนลดทันที สิบห้าเปอร์เซ็นต์
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยฮะโอ้โหว้าวเลยนะคะอ่ะ
อืม นะต้องรีบติดต่อไปครับ
ใช่แล้วค่ะแล้วก็ช่วงนี้นะคะแน่นอนว่าใครที่มีข่าวฝากประชาสัมพันธ์นะคะเราก็จะนำมาออกอากาศให้ค่ะแล้วโดยวันนี้มีข่าวเกี่ยวกับการออกรอบด้วย
อืม ครับ เริ่มที่การแข่งขันกอล์ฟในรายการ Bangkok Bank Golf Tournament สองพันสิบสาม นะครับที่บรรดานักกอล์ฟทั้งหลายให้ความสนใจนะครับด้วยราคาพิเศษสุดเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับซึ่งทำให้ได้รับการตอบรับอย่างล้นหลามนะครับจากนักกอล์ฟเต็มไปถึงสนามที่ สาม สนาม The Royal James Golf and Sport Club เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็สนามล่าสุดที่ Best Ocean เนี่ยมีผู้ทำโฮลอินวันแตกไปแล้วนะครับก็คือคุณสุมิตรสมิติการนะครับสำหรับนักกอล์ฟที่สนใจแข่งขัน Bangkok Bank Golf Tournament สองพันสิบสาม คงต้องเตรียมตัวจองกันล่วงหน้านะครับเนื่องจากทางผู้จัดแจ้งว่าเต็มเร็วจริงๆนะแล้วก็ล่าสุดในสนาม Royal James ใช้เวลาจองกันเพียง หนึ่งชั่วโมงสิบนาทีเท่านั้น
ใช่แล้วค่ะ
นะครับแล้วก็สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อไปได้นะครับโดยสนามหน้าจะเป็นสนามธนาซิตี้กอล์ฟแอนด์สปอร์ตคลับในวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนเท่านั้นเองครับ
แล้วก็เปิดรับจองในวันที่หนึ่งสิงหาคมตั้งแต่
อืม
เก้านาฬิกาเป็นต้นไปด้วย
ครับ
นะคะรีบนิดนึงนะคะหมดไวจริงๆเพราะว่า เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น
อืม
นะคะไปที่อีกหนึ่งเรื่องกันค่ะนี้สำหรับพอเลยโปรโมชั่นวันแม่และกันวันหยุดยาว
อืม
long weekend นะคะโดยเกิดขึ้นที่สนามกอล์ฟนอร์เทิร์นรังสิตค่ะมีโปรโมชั่นวันหยุดนะคะวันที่สิบนะคะคือวันเสาร์จนถึงวันจันทร์ที่สิบสองสิงหาคมหยุดสามวันเลยรวดนะคะก็ลดทันทีเลยตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเหลือ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทก็เป็นกรีนฟรีบวกแคดดี้ด้วยสำหรับ สิบแปด หลุมนะคะจึงขอแจ้งข่าวประชาสัมพันธ์ตรงนี้เลยค่ะว่าถ้าใครสนใจติดต่อหรือว่าโทรศัพท์ไปได้นะคะที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า สี่ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง หรือหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สาม ห้า เจ็ด สี่ สี่ ห้า เก้า หก นั่นเองและถ้าใครต้องการฝากข่าวประชาสัมพันธ์แบบนี้นะคะก็ส่งอีเมลมาได้เลยค่ะที่ club eighteen golf at gmail dot com ค่ะ
แล้วก็ใครเนี่ยที่ยังไม่มาคลิกไลค์ใน Facebook ของรายการนะครับรีบมาคลิกไลค์เลยครับเพราะว่าตอนนี้มีเทปย้อนหลังนะครับมีอะไรต่างๆมากมายที่โปรเจกต์แอดมินของเราเนี่ยนำไปลงนะครับที่
อืม ค่ะ
ดับเบิลยู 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 ดอทเฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช กอล์ฟคลับ เอททีน ครับ
ใช่ก็โพสต์คลิปของคุณก็ได้แล้วเดี๋ยวจะมีโปรต่างๆที่เป็นแอดมินเนี่ยเข้ามาตอบคำถามให้ด้วยนะคะแล้วก็ติดตามรายการของเราได้นะคะแบบนี้เป็นประจำเกิดขึ้นได้ด้วยผู้สนับสนุนใจดีของเรานะคะก็เป็นเครื่องดื่มตราช้างค่ะ
อืม ใช่ ใช่ครับ สนามกอล์ฟ The Vintage Club ครับ
และชุดพิธีกรสวยๆแบบนี้จาก Nike Golf นะคะ First Run ครั้งแรกนะคะวันอังคารสี่ทุ่มถึงห้าทุ่มค่ะ
แล้วก็ใครพลาดชมใน First Run นะครับก็ติดตามชมได้ในวันพุธนะครับเวลา แปดโมงเช้าถึง เก้าโมงเช้าและอีกครั้งในวันเสาร์นะครับเวลาบ่ายโมงถึงบ่ายสองโมงตรงครับ
ใช่แล้วเจอกันแบบนี้ทุกสัปดาห์นะคะเรามีนัดกันวันนี้ขอบพระคุณสำหรับการติดตามค่ะแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ